สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนบ่ต้นพาพี่น้องเลาะไต้จิ้งหรีดอีกก่อนพี่น้อง หลังจากเราไม่ได้ไต่หลายมืออยู่เนาะบ่ต้นเนาะ
แม่ครับฝนตกก็เลยไม่ได้มา
ฝนตก ตกกับบ่แห้งดอก
ไม่ได้กัดตรงกับวันที่ยังครับแต่
สี่เมษาเนาะบ่ต้นเนาะ
แม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บ่ฮู้มือฮู้เว้นล่ะพี่น้อง
ตรงกับวันพุธ
เฮ็ดแต่เวียกหลายก็เลยบ่ฮู้มือฮู้เว้น
วันพุธ
ไปไปรุ่นไปไต่กับสาวแตนมาต้นไปหาซอยสาวแตนนะพี่น้อง
อันนี้สิมีบ่
มันมีสิมีบ่ฝนตกนะ
ลองเบิ่งพี่น้องมันจะออกบ่
แต่ว่าเพิ่นก็ห้องอยู่ได้ล่ะ
ฝนก็ตกมาแห้งดอก พอดีดินลิน
ตกพอลายๆ <laughs> พอดินลายๆ
มีรุ่นน้ำกันครับวัติหมานบ่ครับ อ่าหมายเลาะบ้านนี่แหละเราแถวเก่า กิโลไม่ไข่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว โลนแม่ไข่ นี่ ไข่แน่นๆเน้นๆ โลน แม่ไข่ จิ้งหรีดดำพี่น้อง อืม ตัวเถิกตัวนี้ พี่น้องจะแม่ กิโลนตัวผู้ตัวนี้ หรีดดำตัวผู้พี่น้อง นี่ อืม กิโลน กิโลนแม่ไข่อยู่ ตัวนึง ตัวนึง อีกสองก็อยู่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ อืม อยู่เป็นกลุ่มเลยพี่น้อง อีกตัวหนึง น้องเห็นบ่น้อง โอ้โอ้ ไปพุ่นแล้วตัวนี้ก่อน แล่นมาพี่ละ รวดเร็วขนาด พี่น้อง อีกตัวหนึง อีกตัวหนึง พี่อีกตัวหนึง โอ้หมองนี่หลายอยู่กลุ่มเลย ลูกคน เฮ้ย ใช่ละน้อง เร็วขนาด อีกตัวหนึง พี่ก็มีพี่ สามสี่
จับอยู่มุมเดียว
นี่ก็จับอยู่มุมเดียวอยู่ นี่อีกตัวหนึ่ง
เจเดียว
ตัวหนึ่ง สาม
แค่ไหน
สี่แค่นี้ละ จับมวนเลยมึงจับแทน นี่ตัวหนึ่ง เป็นขยะอันนี้ งานนี้ครับไม่ได้มาจับจักเถื่อ ตัวหนึง
ก็ไม่มี
ชุบมา อืมอืม
เร็วแหงเด้อจ้า
คนอีกตัวหนึ่ง
นอนหลับแล้ว จะได้ประตูจ้าเสียเลยจ้า
พุ่น
เล่นเร็วเล่นเร็ว
ปึ๊บปึ๊บ
เสียงคุบ
เสียงคุบ มันพามาหาหมูตัวนี้
โอ้ สมัครน้องสาวแตนมาต้นเลยจ้า
นี่ตัวนี้บักใหญ่เลยแม่นี่
เราได้คุบอยู่จ้า
จะไม่ไข่พี่น้อง
วัดเดียวฝนตกก็ออก
ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน
ออกอยู่จ้า หนีมาเดินกินมาบ่ต้นนะ
ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่ม
เกือบสองทุ่มค่ะ มา
จะไม่ไข่
ถือว่ามาแล้วล่ะ ย่านมันบ่ออก
ก็ออกเก่าอยู่
ออกที่เก่าเถอะ
ฝนบ่แห้งเลย ตัวนี้ เขาได้ครบอยู่พี่น้อง ไปเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆนี่ อืม อืม ไปแล้ว อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่หุ่นมีไฟ ตัวนี้ก่อน
อยู่เป็นมุม เป็นมุมเป็นที่
นี่ ครบมวลเลย
ลี่โอ้กุบทันดอกพี่น้อง
เฮ้ย ร่างกายมาแล้วตัวนี้ก็
ขนาดที่อากายไปตรงนี้
ดีดีขนาด
แก้วอยู่
อืม ดูบ่ แล้วมันตัวหนึ่ง
โอ้ มันเก็บเงินของมันนะ
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราจะผลทุกได้
ได้ใช่บ่
ขนาดแม่ไข่เต็มท้องนะเนี่ย
มันนักไข่บ่
นั่น อืม เอาไปละ หายไปละหนึ่งตัว สองตัว นั่นล่ะตัวที่สาม
เต้นไปแล้ว
หายไปแล้ว
เด้
อืม แม่ไข่ทั้งสามเลยจ้า
อืม
ยังมันร้องอยู่ไหน อืม ต้องคุบลายตาพี่น้องลายตา
นี่
อืม
ต้องให้เพิ่นกระโดดสูงๆก่อน เขาค่อยคุบไป อืม
นี่โอ้ย
ฟังเสียงคุบรถ
ตัวใดเต้นหนีตีเอาเลย
คุบ
ตัว สองตัว
ที่ตัวหนึ่ง
ที่เขาคิดกบทางที่
ตัวนี้ก่อน
เขากบเลย ไหน ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พูดไป นี่ อืม รัวๆเลยพี่เจ้ากันแท้ไป รถระบบ
ขี่แต่
ไม่ใช่ตัวมึง
หนึ่งสองสาม สี่ตัว
เต็มกำมือเลยคุบปับคุบปับ พี่น้องว่าคุบซื่อๆไม่เบิ่งว่า
เปลี่ยน
ไม่ได้คุบเล่นเลยพี่น้อง ได้อีหลีอยู่ ได้
อย่าเดินไกล อีก
จะจิโลน
มีไฟ
ไม่ใคร
กบลันหนาวัดต้นไป
แล้ว
โอ้ อืมเขาได้ยินดี
โอ้แม่ไม่ใครไงดิ
นี่จะมีไข่ไข่
พบกันครับ อืม
ทุกคนนะครับ
โอ้ไข่เต็มท้องแม่นี่ไงครับ
อุ้ย
ทำจิ้งหรีดดำสองสองตัวอยู่นี่ ตัวนึง นี่มันตัวนี้ก่อน เอาฮึบ ไม่ได้ซ้ำตัวนั้นไปแล้ว
ไม่ได้ทำ
ตัวนี้ก็ได้ นี่ ตามเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง ไปบ่ไกลดอก
ตามติดติด
ไปอีกแล้วโอ้ตัวนี้เก่งค่ะ นี่
นิดนึง ไม่เจ็บขา
ฮึบฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปใส่ ครบจนมือดำไปแล้ว
มาก โอเค
ยังมาหรอก โอ้ไม่ใครบ้านแหละพี่น้อง มาสรุปแต้มกันพี่น้อง
มาต้นในซ้ำ กระปุกหนึ่ง
หลายอยู่มัน
ได้หลายอยู่พี่น้อง
ว่าแต่สิบ่ได้ ฝนตกก็ยังออกอยู่พี่น้อง
ออกอยู่คือเก่า โอ้ยหอนก็หอนเหงื่อแตกเลยพี่น้อง นี่คืนยี่สิบสี่เมษา สองห้าหกเจ็ด ได้จำนี่พี่น้องนี่
ทำเก่า
จำเก่า ใส่เขียวแล้วก็ประมาณครึ่งโลนี่แหละพี่น้อง สาวแตนก็ ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวแตนมาต้นได้จ้าสาวแตนก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวแตนมาต้นจ้าคลิปนี้สาวแตนมาต้นกับกาวเข้ามาขอบคุณหลายๆค่ะ